สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ดูค่ะ เอฟซี ฝนตั้งเค้ามาแล้วค่ะ ฝนตั้งเค้ามาแล้ว แต่ว่ามันก็ตกที่ทางเข้าภูป่าแอกนะคะ อันนี้ถ่ายอยู่ตรงที่หน้าทางเข้าภูป่าแอกค่ะ ดูค่ะ ฝนตั้งเค้ามาแล้วเด้อ โอเคค่ะเนาะ เดี๋ยวยายไปถ่ายตรงนั้น ฝนตกค่ะ ฝนเริ่มตกค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ฝนตก ไปดูนาค่ะ กล้าค่ะ อันนี้หยอดครับ อันนี้ข้าวหยอด ทางนายายฝนกำลังมืดมาก มีฝนตรงนู้นฝนตกแล้ว คือใส่เต็มตาเลยว่าตะกร้านี่มันเนี่ย โอ้ นั่นฝนตกแล้วนะ ตกแล้ว โอ้ ตรงนู้นตกแล้ว บนภู เขาไถนาอยู่ อ๋อ ไถอยู่ตรงนู้นเนาะ ภูเหล็กไฟ นี่ก็ภูเหล็กไฟ อันนี้ก็ภูประพาง บรรยากาศในฝนตกแล้วค่ะ นี่ฝนตกแล้วเนี่ย ตรงนี้ฝนตกตามภูค่ะ ภู ตรงนู้นตกแล้วบ้านขัวสูง ฝนตกบ้านขัวสูงค่ะ ฝนตกบ้านขัวสูง นี่ภูผาแอกค่ะ หมู ภู ทางไปบ้านนายายได้อันนั้น กล้านี่มันพอดำแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่ง พู้น ฝนตกแล้ว ฝนตกมาแล้ว โอ้ ฝนตกตามภูตามผาพู้น ทางนี้ก็มาแล้วพี่ โอ้ อันนั้นหยอด นี่หยอดตามหลังบ่ ข้าวมันไม่ขึ้นอะ ขอดูดิว่าฝนจะตกมาทางไหน โอ้โห ไกล ไกลมาก อุ้ย ฝนตกมาแล้ว มันจะไปไม่ทันเลย เดี๋ยวยายก็จะกลับไม่ทันฝน มันจะตกได้ เปียกเด้อ นู่น มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบาย